เหนือ อีสาน รับฝนยาวๆ ตั้งรับลมมรสุมพัดปกคลุมไทย ทำฝนตกหนักต่อเนื่อง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 เผลอแป๊บเดียวก็ก้าวเข้าสู่วันสุดท้ายของเดือนกันแล้วนะคะ หลายพื้นที่ยังคงประสบปัญหาน้ำท่วม โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด หน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าดำเนินการให้การช่วยเหลือ และรีบเร่งระบายน้ำ บางพื้นที่ระดับน้ำยังคงทรงตัว บางพื้นที่ระดับน้ำลดลงแล้ว แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยทุกๆท่านนะคะ ซึ่งจากการติดตามโมเดลอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าระยะนี้เรามรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณตอนบนของภาคเหนือ ส่วนลมมรสุมยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลาง เป็นเหตุทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนพายุที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราหรือไม่ ลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้า จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักไปจนถึงวันไหน พื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบ และพื้นที่ใดจะเริ่มมีฝนเบาบางจางหายลงไป ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขัง ซึ่งณขณะนี้เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่ 9 จังหวัด อันได้แก่บริเวณจังหวัดพิษณุโลก ที่อำเภอนครไทย จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอท่ามะกา อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี อำเภอไทรโยค และอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีที่อำเภอโพธาราม และอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นที่อำเภอชุมแพ จังหวัดชัยภูมิที่อำเภอภูเขียว และเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอปทุมรัฐ อำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดจันทบุรี พื้นที่อำเภอเมือง อำเภอมะขาม และอำเภอขลุง จังหวัดตราด พื้นที่อำเภอบ่อไร่ อำเภอเขาสมิง และอำเภอแหลมงอบ ล่าสุดสถานการณ์ระดับน้ำเริ่มลดลงและคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แต่บางพื้นที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมขัง หน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรีบเข้าให้การช่วยเหลือ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ผ่านพ้นอุปสรรค และกลับมาดำเนินชีวิตด้วยความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางมีลักษณะพัดเชิดหัวขึ้นเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนร่องมรสุมที่ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไปโดยยังคงพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย ส่วนพายุที่เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกระยะนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนบนจึงไม่ส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเรานะคะซึ่งอิทธิพลที่ส่งผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนั่นคืออิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมระดับบนที่ 5,500 เมตรในวันนี้พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแนวร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งหลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง หลังจากนั้นในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถวจังหวัดระนองจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส วันนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 1 สิงหาคม จะเห็นได้ว่าลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลาง และพัดเชิดหัวขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีลมระดับบนที่ 5,500 เมตร พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เช่นกัน ด้วยกำลังค่อนข้างแรง ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลหลักคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางบางพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ สำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก จะมีฝนเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น จากนั้นในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึก ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ตอนบนหลังจากนั้นในวันที่ 2 สิงหาคมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของลมมรสุมยังคงเป็นเหตุปัจจัยสำคัญทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือประเทศเมียนมาและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ารวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกหลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นจะเห็นได้จากโมเดลว่าฝนจะเคลื่อนตัวมาจากทางด้านทิศตะวันตกเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีฝนเพียงเล็กน้อยกระจายตัวบางพื้นที่เท่านั้น สำหรับช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างหลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ 3 สิงหาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ส่วนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยฝนที่เกิดขึ้นมีลักษณะกระจายตัวเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักในลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลงโดยมีกำลังอ่อนถึงปานกลางเป็นเหตุทำให้ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นมีลักษณะกระจายตัวบางแห่งเท่านั้นจะมีฝนตกหนักอยู่ในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมอันได้แก่บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ซึ่งเมื่อดูโมเดลอย่างต่อเนื่องบริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนถึงปานกลางต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม โดยภาพรวมจะมีฝนลดลงแต่ทุกภาคยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงยกเว้นบริเวณภาคเหนือที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แม้ภาพรวมจะมีฝนลดลงพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัยให้เฝ้าระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษอันตรายจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำท่วมแนวสายไฟฟ้าหรือเสาไฟฟ้านอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ